ตูมครับ โอ้ คุณ
ไม่ใช่ไม่ได้แข้ง ถุงเท้าพี่เมื่อกี้
ขอโทษด้วย มันเป็นคู่เดียวกับที่พี่ถ่ายละครเมื่อวาน ปุ๊บเอาแค่นึกภาพเนี่ยไอคนที่มีพิรุธมา นี่
มาแล้วมา
โอ้โห เดี๋ยวพวกคุณจะไม่รู้วิธีการเล่นเดี๋ยวผมเริ่มที่มะตูมดีกว่า มะตูมครับ โอ้ คุณ
ไม่ใช่ไม่ได้แข้ง ถุงเท้าพี่เมื่อกี้
ขอโทษด้วย มันเป็นคู่เดียวกับที่พี่ถ่ายละครเมื่อวาน คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นของใครครับเกี่ยวกับเลือดหอยแครง
มันเป็นเรื่องของตูมเองครับผม
โอ้นี่ ดูวิธีการ
แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยคือจริงๆแต่ไม่เล่าก่อนคือตูมไม่ได้เกลียดหอยแครงนะแต่มันมีครั้งหนึ่งอะที่อะ เป็นคนที่ขี้เกียจใช้มือแงะชอบใช้ปาก
โอ้
แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่เปลือกหอยแครงอะบาดปาก บาดปากจนปากแล้วเนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นถ้าคุณเห็นเนี่ยจะเป็นรอยแผลเป็นตรงนี้
โอ้โหนี่
มาแล้วทั้งเลือดหอยแครงและเลือดเราไหลลงมาอย่างเงี้ยเต็มเลย แล้วเราก็พอเราเห็นเป็นเลือดเราอย่างเงี้ยเราก็กลัวเรา จะอ้วกออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเลือดหอยแครงหรือเราเห็นหอยแครงเวลาเปิดเป็นเลือดอ่ะมันจะทำให้นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นทำให้เรารู้สึกจะอ้วกตลอดเวลาจะไม่อยากไม่อยากกินอีกเลยจนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือไม่กินหอยแครงอีกเลย
โอ้โหนี่อันนี้ในฐานะพิธีกรนะไม่เกี่ยวกับคนมาในรายการนะ
คิดว่าเป็นเขาไหมพวกเราคิดว่าเป็นเขาไหมหรือว่า
พูดหอยแครง
จะเป็นเรื่องของคุณเอง
เขาน่าจะชอบแหละ
ใช่
พิกกี้ว่าไงพิกกี้คิดว่าเรื่องนี้เป็นของใคร
เขาชอบอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าเขาก็อาจจะหลอกซ้อนหลอกก็ได้นะคือเมื่อกี้จับจับสังเกตไงว่าแบบตอนที่พูดทุกคนจะหันไปมองคือไม่กล้ามองหน้ากันเลยใช่ป่ะไม่กล้ามองตากันเลยแต่ว่าจะบอกว่าหนูกลัวเลือดตัวเองที่สุดในโลก คือถ้าเกิดถ้าเกิดบริจาคเลือดอะคือหนูเป็นลมเลยคือหนูเป็นแบบบริจาคอะไรไม่ได้แล้วก็เห็นเลือดแล้วแบบ หายใจไม่ออกเป็นอาการนั้นทีเนี้ยเนี่ยอ๋อไม่ได้กลัวเลือดหอยแครงอันนี้ไม่กลัวเพราะชอบกินหอยมากแต่ถ้าจะมองแล้วนะคะฝั่งนี้ไม่น่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าไอ้ตรงเนี้ยชอบกินอันนี้กินทุกอย่างที่ขวางหน้ากินทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้ไม่อยากนับเลย
ไม่นับ
ทำไมอ่ะเขาพูดคำว่าหอยแครงสิ
หอยแครง ทายว่าเป็นไนกี้
อ่าเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะไนกี้กระพริบตาถี่
คุณเล่นจับพิรุธแบบตำรวจเลยเหรอ
ไนกี้นี่ตัวกินหอยตัวกินหอยเลยนะฮะ
คือสู้ตายเลยนะหอยเนี่ยคือตาผมมันเป็นคนแพ้แสงอยู่แล้วไงครับเวลาโดนแสงนี่ต้องหย่อนตาบ่อยๆ
อ่าแล้วเราอ่ะคิดว่าเป็นใคร
คือตอนแรกเนี่ยผมสงสัยพี่พิงกี้
ครับ
ครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มรู้สึกเหมือนมาทางนี้ดีกว่า
เฮ้ย
เริ่ม
สงสัยกันเองเรา
มันดูเงียบๆดูแบบว่าไม่มีอาการอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมโอเคกับหอยผมรักหอยมาก
ใช่ไหมอันนี้อาจจะอ่ะอาจจะรักหอยมาก พี่นิวเนี่ยมองดูทรงแล้วแบบดูแบบเฮ้ยมีความกลัวเขามีความเก็บอะไร อาจจะซ่อนความกลัวไว้ในแมสอะไรเงี้ยตอนเนี้ยพี่นิวรู้สึกเหมือนเหมือนดูกังวลพอทุกคนพูดถึงเรื่องหอยทุกคนดู enjoy ไงทุกคนดูแบบแต่พี่นิวดูเงียบนะดูนิ่ง
ไม่ไม่ไม่เขาเงียบตั้งแต่ตั้งแต่ต้นรายการแล้ว ตั้งแต่แล้ว
ก็เลยมองว่าดูมีอาการมากที่สุดพี่นิวเนี่ย
น่าจะพี่นิวที่กลัวหอยแครง
อันนี้อันนี้จากจากที่ผมเคยทำงานพี่นิวมา แล้วแกเป็นคนแบบว่า healthy ด้วยดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือแบบผมก็เลยว่ามองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่า การกินของดิบหรือหอยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ทางของพี่นิว
อ้าวนิวโดนปักไว้เยอะเลยคิดว่าเป็นใคร
คือ นานมาแล้วครับผมผมเคยไปเที่ยวบางแสนครับ แล้วก็ไปทานร้านอาหารทะเลครับ มันก็จะมีแบบ มีของดิบของอะไรอย่างเงี้ยเยอะไม่ใช่แค่หอยแครงอย่างเดียว แล้วก็มีพวกปูดิบอะปู
ปูปูดอง
ปูดองปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีมีหอยแครงที่แบบเอ่อลวกมาแล้วแต่ว่ามัน
เลือดยังเยอะ
อ่ามัน
ยังไม่สุก
มันยังไม่สุกมาก ตอนนั้นยังไม่กลัวนะก็ก็ก็กินปกติครับ แต่ว่า
นั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ว่าพูดไปเขาปากสั่น
ฉันเห็นหน้า
เขาอิน
โอเคอ่ะโอเคจบเท่านี้เขาบอกว่าเป็นเขาแหละที่กลัวอ่า